สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ ก็ใช้ในนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีส่วนลดให้ 20% ทั้งแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบและโทรไลน์นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ add ไลน์มาสอบถามค่าครูหรือดูรายละเอียดต่างๆ ใต้ช่องคอมเมนต์ที่ไม่ปักหมุดไว้บนสุดนะคะ ไปดูได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ โอเคเนาะ <coughs> เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณคือชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่ Lover นะคะ คิงถือดาบค่ะ และเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ <coughs> ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม โดดเด่นมากๆในชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ขออนุญาตจัดนิดนึงเนาะ นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่าคุณชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน คุณน่าจะเลือกที่จะตัดแล้วนะคะ ไพ่คิงถือดาบขึ้นมาแบบนี้ตัดแล้วนะคะ ไม่เอาอาจจะ เคยตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรักสามเศร้ารักเราสองสามคน นะคะแล้วก็คุณรับไม่ได้ค่ะ นะคุณก็เลยเลือกที่จะตัดจบนะคะแล้วก็ไพ่สี่เหรียญนะคะก็ กลับมาอยู่กับตัวเองนะดีกว่านะที่จะไปเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครนะคะคุณยอมไม่ได้คุณมีศักดิ์ศรีคุณรักตัวเองนะคะคุณไม่ยอมให้ใคร มาตราหน้าคุณได้ว่า คุณไปแย่งของคนอื่นนะคะหรือคุณก็ยอมไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่า คุณต้องแบ่งคนรักกับใครนะคะคุณเลยเลือกที่จะ ตัดถ้าหากว่ามัน ฉันไม่ใช่เป็นที่หนึ่ง นะคะฉันก็จะไม่เป็นที่สองรองใครทั้งนั้นนะคะก็คือตัดจบเนาะแล้วก็นะคะกลับมา รักษาเยียวยาหัวใจของตัวเองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบารบกวนเร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ The Magician ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ควีนถือ ถ้วยค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหรือคนน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะคุยกับชาววันพุธค่ะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ หมายรู้สึกว่าคุณ เริ่มต้นใหม่ได้แล้วแหละ แล้วก็จะมีคนเข้ามาด้วยนะคะคนที่เข้ามานั้นนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ครอบครัวแนะนำให้รู้จักแบบนี้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเราเองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบเพื่อนพ่อเพื่อนแม่อะไรแบบนี้นะคะเนาะจะเป็นคนที่ รู้จักคุณน่ะเขาแนะนำคนใหม่ๆมาให้คุณรู้จักแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะยังไม่มีคอมมิตเมนต์นะ แต่ว่าจะเป็นแค่การทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะคะคุณยังไม่ตัดสินใจที่จะคบหรือว่าจะเลือกใครนะคะ เนาะก็เป็นแค่การแนะนำให้รู้จักว่าเอ้ยชื่อนั้นชื่อนี้นะ เป็นลูกของใครทำงานอะไรอะไรประมาณนี้หรือนะคะอาจจะเจอกันจากการติดต่อสื่อสารดีลงานนะคะเป็นออนไลน์ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จะได้เจอคนใหม่แน่นอนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ สามไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณหมายรู้สึกว่า คุณจะ ยังไม่พร้อม ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในตอนนี้นะคะ แต่ว่าในอนาคตหมายรู้สึกว่ามันอาจจะคนที่เข้ามาคนที่คุณทำความรู้จักนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้แบบ สมใจคุณอะไม่ได้ตรงสเปค ไม่ได้มองทิศทางความรักไปในทิศทางที่มันเดียวกัน หรือว่า ความคิดเห็น ตรรกะเหตุผล ความคิดความรู้สึกอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ตรงใจคุณ 100% นะคะ คุณก็เลยอาจจะผลักคนเหล่านั้น เขาคนนั้นนะคะ ไปอยู่ในส่วนของ friend zone ซะเลยนะคะเนาะก็ ให้โอกาสที่จะคุย แต่ถ้าหากว่าคุยกันแล้วมันไม่คลิก คุยกันแล้วมันมีความคิดเห็นที่ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ได้ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือคุณไม่ได้คิดว่า ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้พัฒนาต่อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่1ถ้วยค่ะ ไพ่8ไม้เท้า และเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากว่ามันไม่ใช่คุณก็ต้องรีบตัดนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนที่ใช่รอคุณอยู่ และการที่เราคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ การที่เรารีบตัดมันก็เป็นการ เขาเรียกว่าไม่กักโอกาสอะค่ะ ไม่กักโอกาสทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาด้วยนะคะ การที่เราแบบคุยเผื่อเลือกมันไม่ดี แต่ถ้าเราคุยแล้วเรารู้สึกคลิกโอเคเราเลือก แต่ถ้าเราคุยแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่คลิก มันไม่ มันไม่โดนใจหรือว่ามันไม่ตรงใจหรือว่ามันคุยกันไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะ คบกันไปในระยะยาวหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะนะคะเราก็ต้องรีบตัดนะคะอย่าให้ความหวังอย่าคบเผื่อเลือกนะคะ เนาะก็จะประมาณนี้นะคะพิจารณาด้วยเหตุและผลด้วยนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะแล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณรวมทั้งคนรอบข้างให้ดีด้วยนะคะก็ไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ